อีกเรื่องหนึ่งครับต้องบอกว่าถอนลมหายใจจริงๆนะครับกับเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สลดจริงๆนะครับเพราะว่าเด็กหญิงนะครับอายุเพียง 13 ปีนะครับเป็นเด็กหญิงนักเรียนชั้นม.1 นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ครับได้ไลน์หาแม่นะครับให้มาช่วยนะครับบอกว่าถูกปู่เลี้ยงนะครับบังคับข่มขืนตั้งแต่ป.4 นะครับหนำซ้ำครับยังชวนหลานชายนะครับของปู่เนี่ยซึ่งเป็นเยาวชนอีก 3 คนนะครับมาร่วมกันข่มขืนต่อนะครับตำรวจกำลังติดตามนะครับและก็ตรวจสอบอยู่นะครับผู้สื่อข่าวรายงานอย่างนี้ครับว่าได้รับการร้องเรียนนะครับจากชาวบ้านตำบลลำนางรองนะครับอำเภอโนนดินแดงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับว่านักเรียนหญิงนะครับเด็กหญิงเนี่ยอายุ 13 ปีพยายามขอร้องขอความช่วยเหลือนะครับว่าถูกปู่เลี้ยงเนี่ยข่มขืนมานานแต่ไม่มีใครสนใจนะครับจึงได้เดินทางไปตรวจสอบครับพบกับนางสาวเอนะครับ อายุ 37 ปีนามสมมุตินะครับกำลังจะพาเด็กหญิง B เนี่ยนามสมมุติเนี่ยลูกสาววัย 13 ปี นักเรียนชั้นม.1 นะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดในอำเภอนะครับโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ไปแจ้งความที่นะครับร้อยตำรวจเอกจักรพันธ์นะครับสุขเติมนะครับรองสารวัตรสายสืบสวนนะครับของสภ.โนนดินแดงนะครับกล่าวหานายยงนะครับนามสมมุตินะครับก็ขอสงวนนามสกุลนะครับอายุ 69 ปีนะครับเป็นชาวตำบลนะครับลำนางรองอำเภอโนนดินแดงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับกระทำการนะครับข่มขืนกระทำชำเรานะครับเด็กหญิงบีนะครับซึ่งมีศักดิ์นะครับเป็นหลานเลี้ยงนะครับตั้งแต่อายุ 10 ปีนะครับโดยนางสาวเอนะครับผู้เป็นแม่เนี่ยได้เล่าอย่างนี้ครับว่าย่าเนี่ยเป็นคนเลี้ยงนะครับแล้วก็ให้อยู่กับย่านะครับเพราะว่าตนเองนั้นนะครับต้องบอกว่าไปมี แฟนใหม่นะครับแล้วก็นายยงเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวก็พยายามจะคุยนะครับทางไลน์เนี่ยอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเมื่อเดือนนะครับสิงหาคม 2565 เนี่ยลูกสาวก็ได้ไลน์มาบอกนะครับว่านะครับหนูถูกปู่ข่มขืนนะครับตอนแรกก็ไม่เชื่อครับคุณแม่ก็ยังไม่เชื่อนะครับก็พยายามบอกกับลูกว่า ไหนลองหา ให้ลูกเนี่ยพยายามนะครับที่จะบอกหลายครั้งนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าเด็กก็พยายามบอกแล้วนะครับอันนี้ก็ลูกคุณแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนี้ละกันเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยลองไปบอกครูดินะครับเมื่อไปบอกครูลูกสาวก็ได้คำตอบนะครับว่าครูนั้นบอกว่าไม่สนใจนะครับนี่ก็คือข้อหนึ่งแล้วนะครับจากนั้นครับนะก็ให้ไปบอกพ่ออีกนะครับพ่อก็รับฟังครับแต่ว่าพูดออกมาเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระนะครับลูกสาวตนนะครับก็ยังบอกว่าย่าเองก็รับรู้และก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับทางด้านนายยงเนี่ยปู่เลี้ยงนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าตนเองนั้นนะครับไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวและก็ไม่เคยข่มขืนหลานนะครับ หากนี่ต้องบอกเลยว่านี่ก็ทางปู่เองนะปู่เลี้ยงนะครับก็ยังบอกว่าหลานเองนะมักจะโกหกนะครับแล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยกระทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับที่ผ่านมายอมรับครับว่าเคยมีลักษณะเหมือนกับการปลุกปั้มหลานนะครับแต่ว่าเป็นคราวนั้นเนี่ยเป็นการค้นตัวนะครับเพื่อหาโทรศัพท์ที่หลานเนี่ยแอบเอาไปนะครับนั่นเองนะครับจากนั้นครับเบื้องต้นนี่ตำรวจนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจะส่งตัวเด็กเนี่ยไปตรวจสอบร่างกายก่อนแล้วก็ถึงจะนำมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับนี้จะต้องระบุนะครับว่าต้องรอผลการพิสูจน์นะครับจากทางการแพทย์ก่อนว่าผลการตรวจเนี่ยมีร่องรอยการข่มขืนหรือไม่นะครับจึงจะดำเนินคดีตามข้อกล่าวหานะครับขั้นต้นได้ตามกฎหมายนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่าตำรวจเนี่ยได้สอบสวนนะครับนายยงแล้วและก็ตั้งข้อหานะครับข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับแล้วก็นำไปฝากขังนะครับที่ศาลนางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวนะครับพร้อมกันนี้นะครับนายยงเองนะครับก็ยังให้การปฏิเสธนะครับตลอดข้อกล่าวหานะครับส่วนวัยรุ่นนะครับที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ซึ่งตรงนี้นะครับการสอบสวนก็จะต้องนะครับรวบรวมร่วมกับสหวิชาชีพนะครับในการเรียกเยาวชนดังกล่าวมาอ้าวไปฟังเสียงกันสักหน่อยครับ
กัน
กี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ ลูกอยู่ป.1 อ่ะ7 ปีได้
อืม
อ๋อแต่ติดต่อกับลูกได้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาลูกติดต่อเราก็คือแอบแชทคุยกัน
อืม น้องเขาแชทมาบอกว่าไงบ้าง
ก็บอกว่าเขาถูกปู่ข่มขืนได้บอกย่าไหมเขาก็บอกย่าไม่เชื่อ
อืม
หนูได้บอกพ่อไหมบอกพ่อบอกว่าไร้สาระ
อืม คุณแม่ฟังแล้วฟังคำนั้นแล้วคุณแม่มีความรู้สึกไงบ้าง
เสียใจหนูไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับ ตัวหนูและลูกหนูเหมือนกัน
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่า จิตใจลูกหนูจะเป็นยังไง
คือตอนนี้ก็คือจะให้ดำเนินคดีถึงที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณแม่เนี่ยจะเอาลูกไปอยู่ด้วยไหม
ใช่ค่ะหนูจะเอาลูกไปอยู่ด้วยไปดูแลเอง
คือหลังจากจบเรื่องนี้
ใช่ค่ะ สิงหา
ปีไหน
65ค่ะ
65เขาแชทว่าไง
เขาแชทบอกว่า หนูโดนปู่ข่มขืน